ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มีกับพี่ฟ้านะคะ วันนี้ก็มีอยู่กันในเกม LINE Play กันนั่นเองนะคะ ก็วันนี้จะมาไขตู้แห่งความลับกันนั่นเองนะคะ เป็นตู้แห่งความลับ ดิสนีย์นะคะ เป็นตู้ตานั่นเอง คือมีก่อนหน้านี้พี่ไขตู้ไปแล้วแล้วลืมอัดนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ <laughs> ลืมอัด โอเค มา อันนี้นะคะ เป็นร้าน ของคนที่รับซื้อของประจำนะ ก็เลย ได้วันนิดหนึ่งนะ ไปที่ตู้เสื้อผ้าเลย เสียงอาจจะดูแปลกๆป่วยๆนะคะ เพราะว่าเพิ่งตื่น <laughs> คืออัดเช้าแล้วก็ตื่นเช้าเลยแล้วแบบไม่ไหวแล้ว โอเค เรามาใส่ของกันดีกว่านะคะ ว้าว ให้รับของขวัญกัน เมคอัพ โอ้ย เมคอัพ ได้ที่มาจากเชอรี่แล้วนะคะเรียบร้อย โอเค แคปหน้าจอแล้วเรียบร้อยนะคะ เราไปรับของกันนะคะ เราจะได้ลองมาแต่งตัวใหม่ด้วยนะ ดูอาจจะเสียงแบบป่วยๆนิดนึงนะแบบ เสียงป่วยมากเลย <laughs> นี่อ้าวไม่ใช่สไตลิ่งสิหนู อู้เอ้ย จริงๆตามันไม่ได้สวยอย่างที่คิดนะเนี่ย ตามันดูลอยๆจังวะ เดี๋ยว เฮ้ย นี่มันตาตู้ดิสนีย์เลยนะ นายทำให้มันไม่ดีอย่างนี้ไม่ได้นะ หรือว่าเราแต่งตัวผิด เดี๋ยวเราเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่ก็ได้ค่ะทุกคน ไหนเราเปลี่ยนผมสิ <coughs> เปลี่ยนผม เปลี่ยนผม เอ้ย โอ้ ตามันดูลอยๆอ่ะ ตามันลอยจัง เอ้ย อย่าทำให้เสียชื่อสิ น้องอย่าทำให้เสียชื่อนะ แบบนี้ไม่ดี นี่ไม่ต้องลอยปกติของดิสนีย์สวยจะตาย ไม่นะ หาผมไม่เจอนะคะ <laughs> หาผมไม่เจอเลยอ่ะ อยู่ไหนวะ <coughs> เช้าๆพี่ก็จะอ่องๆแบบนี้ เมื่อ ตามันเหมือนแบบ เหลือบมองอะไรอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ ดูดิ เห็นไหม ตามันเหมือนแบบ ตามันเหมือนแบบเหลือบมองอะไรอยู่ตลอดเวลา ไม่นะ ไม่นะ ตามันเหมือนแบบ เหลือบมองอะไรอยู่ตลอดเวลา ไม่นะ อันนี้เห็นไหมคะ คือยังเช้าอยู่เลย เดี๋ยวพี่มา ตื่นมา stream เอ้ยตื่นมา อัดคลิปตอนกี่โมงไม่รู้นะฮะ ก็คือแบบ <sighs> คือดูดิตามันแบบลอยๆอ่ะ ตามันลอยมากเลยอ่ะ ตอนนี้พี่คิด ตอนเนี้ยคือพี่จะ จัดกิจกรรมเกี่ยวกับ <coughs> เรียกว่าอะไรนะ อยากจัดกิจกรรมกับ เกี่ยวกับ แจกของนะคะ จริงๆคือมันเป็น พี่ต้องทำกิจกรรมของ Collection Book ก็คือ Collection Book อะก็คือต้องซื้อชุด 60 แคสให้เพื่อนใช่ไหมคะ ก็คือตอนนี้ พี่กำลังว่าคิดว่าจะจัดกิจกรรมดีไหม ถ้าเกิดจะจัดกิจกรรมนะคะ เดี๋ยว ยังไงลองคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ ว่าจะจัดกิจกรรมดีหรือเปล่า เพราะว่า ตอนแรกก็จะไปหาแลกอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าหาแลกเนี่ย พี่คิดว่ามันน่าจะ ใช้เวลาแล้วก็เสี่ยงจะโดนโกงเยอะนะคะ พี่ก็เลยคิดว่า จะจัดกิจกรรมแจกดีไหม ทำเป็นอะไรดีไหมนะคะ เพราะว่า นั่นแหละค่ะ ก็จะได้ทำ quest ไปด้วย แล้วก็ จะได้แจกของให้กับคนที่ อยากได้ไปด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นของดิสนีย์นะคะ พี่ไม่ได้คืนอยู่แล้ว นะคะ ก็คือจะทำ quest เฉยๆนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดยังไงใคร <coughs> สามารถบอก ไม่ใช่สิ <laughs> ไม่ใช่เรียกสามารถบอกว่า สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ทำกิจกรรมกันขึ้นใน ไดอารี่นั่นเองนะคะ แล้วก็ มีเรื่องอะไรจะพูดอีกนะลืม แล้วก็ตอนนี้พี่เริ่มมาเปลี่ยนเป็น stream ในตัว YouTube นะคะ เพื่อจะลองดู นะคะว่าการ stream ใน YouTube กับใน Facebook เนี่ย อันไหน คนเข้าถึงได้มากกว่ากันนะคะ เพราะว่า <coughs> ตอนนี้คือเพจ Facebook พี่อะ ยอดคนติดตามคือ 2,000 นะคะ เกือบจะ 3,000 แหละ อีกไม่กี่ร้อยนะคะ แต่ตอนนี้คือใน YouTube เพิ่งมียอดติดตามครบ 1,000 นะคะ ก็เลยอยากจะลองดูว่า เนี่ย จะทำยังไงได้บ้างนะคะ ว่าที่เราจะแบบ เราจะดูว่าอันไหนที่ว่ามีคนเข้าถึงและดูเยอะกว่านะ ก็คือจะพยายามมา stream เป็นคือ stream เกมเดียวกันแต่ว่า stream เกมเดียวกันแต่ว่า อะไรนะ stream เกมเดียวกันแต่ว่า คนละแพลตฟอร์มนะคะ แต่ว่าช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้แชร์ stream ไม่ค่อยได้อะไรก็คืองานยุ่งด้วยอะไรด้วย แต่ว่า จะลองดูนะคะว่า ในระหว่างในเพจ Facebook กับใน YouTube เนี่ย อันไหนมัน อันไหนมันดีกว่า <laughs> นะคะก็โอเค <coughs> โอเคนะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันนะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะขอบคุณมากเลยค่ะบ๊ายบาย